รู้หรือไม่คะว่านอกจากแสงแดดแล้วนะคะ ยังมีปัจจัยอื่นๆที่ทำให้ผิวหน้าของเราเหี่ยวแล้วก็แก่ก่อนวัยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับ Marketing Review กันอีกเช่นเคยนะคะ ช่วงนี้นะคะ อากาศร้อนๆเวลาเราออกไปข้างนอกเราก็จะเจอแดด ส่วนใหญ่เราก็จะมุ่งประเด็นไปที่แสงแดดที่ทำให้เราร้อนคล้ำนะคะ แล้วทำให้ผิวเราอะแย่ลงนะคะ แต่หลายคนอาจจะลืมว่าการที่เราออกไปข้างนอกเนี่ย นอกจากจะเจอแสงแดดแล้วเรายังเจอมลภาวะด้วยค่ะ ซึ่งมลภาวะตัวที่น่ากลัวที่สุดเลยก็คือ PM สองจุดห้า นั่นเองค่ะ เวลาหลายคนเลือกใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่สามารถป้องกันแสงแดดได้ หรือถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยบำรุงนะคะ ก็จะบำรุงที่แบบเน้นความชุ่มชื้น นู่นนี่นั่นให้ยารูร้อนอะไรประมาณพวกนี้ค่ะ ที่จะช่วยเติมเต็มผิวให้ผิวอะเต่งตึงได้อีกครั้ง แล้วก็ทำช่วยทำให้หน้าขาวสว่างกระจ่างใส แต่หลายๆคนลืมไปว่ามลภาวะนี่แหละที่เป็นตัวการหนึ่งที่ทำให้ผิวหน้าของเราอะแก่ก่อนวัยแล้วผิวหน้าของเราอะดำคล้ำเสียได้ง่ายๆเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะกิฟมีสองสารสกัดที่ช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะโดยเฉพาะ PM สองจุดห้า ได้จริงๆนะคะ ที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ วันนี้กิฟจะมาแนะนำกันค่ะ สารสกัดตัวแรกนะคะ เขามีชื่อว่า City M ค่ะซึ่งตัวนี้มีรางวัลการันตีด้วยนะคะ เป็นสารสกัดที่ได้มาจากกุหลาบหินนะคะ มาไกลจากดินแดนโมร็อกโกเลยค่ะ เป็นพืชที่สามารถฟื้นคืนชีพได้นะคะ แล้วก็เติบโตได้ใหม่ แม้ในที่ไฟป่าบุกรุกค่ะ เป็นพืชที่ขึ้นอยู่บริเวณดินแดนที่แห้งแล้งมาก สภาพแวดล้อมแบบรุนแรงสุดๆเลยค่ะ แต่ว่าเขาอะสามารถทนต่อแสงแดดได้ดีเลยนะคะ ซึ่งสรรพคุณของ City M นะคะ เขาสามารถปกป้องผิวจากความเสียหายที่เกิดจากแสงแดดได้นะคะ ช่วยเร่งการผลัดเซลล์ผิวเก่า ช่วยเพิ่มการสร้างเซลล์ผิวใหม่ แล้วก็ช่วยดูแลปกป้องผิวจาก ยู วี เอ ยู วี บี แสงสีฟ้า แล้วก็มลภาวะ สามารถปกป้องได้ทั้งมลภาวะในที่ร่ม แล้วก็ในที่แจ้งด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เขายังช่วยฟื้นฟูผิวให้กลับมาเนียนใสได้อีกครั้งหนึ่งค่ะและสารสกัดอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่สามารถช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะได้ดีมากๆนะคะ ก็คือ Polustop นั่นเองค่ะ โดยเจ้า Polustop นะคะ จะทำหน้าที่เคลือบปกป้องผิวนะคะ ให้เกิดแผ่นฟิล์มบางๆที่นุ่มนวลไม่เหนียวเหนอะหนะ ทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันผิวจากมลภาวะรุนแรงต่างๆ เช่น ฝุ่นละอองสารพิษรวมทั้งแสงแดดด้วยค่ะ มลภาวะเหล่านี้นะคะ จะเป็นตัวกระตุ้นความเสื่อมของผิวนะคะ เช่นเดียวกับแสงแดดเลยล่ะค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเขามีการทดสอบผิวโดยใช้อาสาสมัครผู้หญิงนะคะ ระหว่างอายุ สิบเก้าถึงเจ็ดสิบ ปีค่ะทำการทดสอบนะคะ การปกป้องผิวจากโพลูสต็อปตัวนี้ด้วยการนำสเปรย์ผสมโพลูสต็อปนะคะ แล้วก็ฉีดไปค่ะ แล้วก็นำผงคาร์บอนเนี่ยมาทาที่ผิว ซึ่งผงคาร์บอนตรงนี้ก็เปรียบเสมือนฝุ่นละอองต่างๆนะคะ แล้วก็ไปล้างน้ำเปล่านะคะ พบว่าผิวที่มีการฉีดสเปรย์ไว้ล่วงหน้าเนี่ยสามารถปกป้องการเกาะติดของผงคาร์บอนได้ดีกว่าผิวที่ไม่ฉีดสเปรย์นั่นเองค่ะ ซึ่งสารสกัดทั้งสองตัวนี้นะคะ อาร์ แอนด์ ดี อ่ะเขาก็นำไปใส่ในผลิตภัณฑ์นะคะ ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นครีมกันแดดเซรั่มแอมพูต่างๆนะคะ เขาก็ใส่ไว้ในนี้ให้ด้วยค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจจะพัฒนาสูตรต่อยอดนะคะ แล้วใช้สารสกัดตัวนี้เป็นจุดเด่นเป็นจุดขายนะคะ ของผลิตภัณฑ์ก็สามารถวิจัยและพัฒนาสูตรเพิ่มเติมได้เลยค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจจะทำแบรนด์กับ Creambuilding นะคะ ก็สามารถแอดไลน์ตรงนี้เข้ามาปรึกษาพูดคุยกันก่อนได้เลยค่ะ หรือจะเข้ามาปรึกษาพูดคุยนะคะ ทดลองสินค้าตัวจริงนะคะ ได้ที่บริษัทเลย ซึ่งบริษัทของเรานะคะ ตอนนี้มีอยู่ สอง ที่ค่ะ ที่กรุงเทพนะคะ จะอยู่เลียบทางด่วนรามอินทราหากใครอยู่ภาคเหนือก็เข้ามาได้ที่พิษณุโลกค่ะ อยู่แถวแมคโครนะคะ หากมาไม่ถูกก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามเส้นทางกันก่อนได้ค่ะ และสำหรับท่านใดนะคะ อยากทำแบรนด์ให้แตกต่าง มีสูตรเฉพาะของตัวเองที่ไม่ซ้ำใครนะคะ กิฟก็แนะนำบริการแบบ one stop solution เป็นบริการที่ให้ได้มากกว่า one stop service นั่นเองค่ะ เราจะดูแลลูกค้าตั้งแต่คิดค้นพัฒนาสูตรเพื่อให้แตกต่างและตอบโจทย์ผู้บริโภคมากที่สุดนะคะ โดยที่มีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำปรึกษาทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ของแบรนด์ การตลาด การวางจำหน่าย การตั้งราคาขาย การจัดระบบตัวแทน ดูแลไปจนลูกค้าประสบความสำเร็จเหมือนเราเป็นครอบครัวเดียวกันเลยล่ะค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ กิฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ก่อนจะจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ